Nerd Talk
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุยขชิมตรัดขเมลสำตริวขบนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงกับพระงำ
วันนี้นะฮะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ <laughs> Nerd Talk นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นการ
โอ้ยเสียวหัวเชี่ย
ขอต้อนรับ guest ของเรานะครับ คุณอ้ำคุณอ้ำจะอธิบายอะไรยังไงบ้าง
เกต
นึก
เราคุณ
นึกว่าขอแนะนำคุณอ้ำโอเค
อ๋อไม่ใช่ผมเลยไม่คุณ เพราะคุณอ้ำมารู้จักน้องเป็นการส่วนตัว
ไม่จริงๆกูไม่ได้รู้จักเป็นการตัวมากขนาดนั้น
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
อ๋อเหรอ
เอาเลยคืออย่างนี้
โอเค
เรื่องมันอยู่ว่าอีตากอฟเนี่ยมันทักออกมามันต้องการ contact ที่ฮ่องเต้
อืม
ตอนนั้นเนี่ยไอ้กอฟมันยังไม่องค์มาลงปงอะไรของมึงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ยัง
อืม
คือส่วนตัวอ้ำอ่ะไม่รู้ว่ามีเฟซกอฟแต่เมื่อไหร่ก็เลยมันก็ทักมาขอ contact ที่ฮ่องเต้ก็ให้ contact ไปแล้วหลังไม่ได้มีอะไรคุยกันจนกระทั่งมีวันหนึ่งเว้ยผมเนี่ยนะไปเห็น MV ตัวหนึ่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อืม
แล้วคนแม่งก็แชร์กันเต็มเลยเว้ยแล้วมึงก็แชร์
เออ อืม
แล้วมีคนหลายคนแชร์หมดเลยกูเลยแบบเข้าไปดูหน่อยเหี้ยแม่งตลกดีว่ะ
อืม
สิ่งที่กูชอบเกี่ยวกับ MV นั้นน่ะ
แทนบ่อย
แทนบอยคือมึงใช้วิธีการถ่ายอ่ะเจ๋งอ่ะความเกาหลีของมึงอ่ะมันครบทุกองค์ประกอบเลยคือถ้าเรามองแค่ใน
อืม
product งาน production
ครับ
อ่ะทั้งสีฟุ้งใช่ไหมฮะทั้งเรื่องใบไม้ทั้ง
ใช่ครับ
location ทุกอย่างคุณครบหมดเลย
ใช่
นะ มันก็เลยดังขึ้นมาคุณก็เลยมีชื่อเสียงอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง
นั้นๆอืม
เป็นไงบ้างมันเกิดจากอะไรไอ้ MV เฮียเนี่ย
เขามีเอาตำปูดไงท่อนเดียวเลยแค่นั้นมันก็ดัง
เออ
จริงป่ะ
จริง
มันมาจากอะไรครับไอ้คำว่าคอมเมนต์ตัมปูสเนี่ย
ผมเมา ผมก็ลอง
คือเหตุการณ์คือมึงต้องทำอันเนี้ยส่งอาจารย์หรือว่าไงหรือว่ามึงต้องทำเล่นกันเองในเพื่อนในกลุ่ม
โอเค เออ
ใช่ทำส่งด้วยแต่ว่าประเด็นก็คือไอ้เพลงเนี้ยผมคิดกันไว้แล้วตั้งนานแล้วช่วงต้นปีก่อนจะมาถ่ายช่วงสิงหา
เออ
แล้วประเด็นคือ
วาง storyboard วาง concept ไปแล้ว
ใช่ใช่แล้วก่อนหน้านั้นช่วงประมาณปีหนึ่งปีสองอ่ะเริ่มละลายพฤติกรรมเข้าหาเพื่อนไงเพิ่งสนิทกัน
นี่คือเพิ่งเข้ามหาลัยไปเลย
อืม
ใช่เพลงเนี่ยทำตอนปีสองแต่ไอ้คำพวกเนี้ยผมคิดได้กับตอนปีหนึ่งละ
โอเค คิดมาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งแล้วโอเค
ใช่
อืม
ก็คือไปนั่งร้านเบียร์กับเพื่อนแล้วอยู่ก็ได้คำเฮียหาอะไรพวกนี้ก็ออกมาจนมีโอกาสได้ไปทำ
แล้ว
MV ให้กับศิลปินเบอร์แบบต่างๆศิลปินคนอื่นๆศิลปินย่อยๆที่ไม่ใช่ค่ายหลัก
พูดได้ไหมหรือว่าเป็นความลับ
พูดได้พูดได้พูดได้พวกวาลินซีทิพย์ขนมนนนี่นายอ่ะที่ร้องเพลงแคนดี้อ่ะนั่นแหละ
อ๋อ
เฮ้ยกู
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธออะไรเหรอใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไออันนั้นเขาไป
วาลิน
feat กับพี่กวิน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าก็คือ
อ
เอออ่าโอเคโอเค
แก๊งนั้นแหละแก๊งนั้นแหละถูกแล้วแต่ว่าเป็นเพลงของพวกเขาเอง
อืม
หลังจากนั้นพวกเราก็เชี่ยอยากทำเพลงเล่น
อืม
อยากเอามั่ง
เองบ้างว่ะ อยากทำเพลงทำเองว่ะมัน
เริ่มมันเริ่มมัน
แล้วทำไงต่อ
ไปโหลด beat เกาหลีมาร้อง
อ๋อ
โอเคเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วไงต่อ
อ่าฮะ
ร้องไปได้ครึ่งเพลงมันเหลือ verse หนึ่งโล่ง
ทำไงดีวะ
ผมก็นึกอะไรไม่ออกตอนนั้นก็กำลังได้ที่เลย
เมาละ
แล้วมันมีเรื่องราวต่างๆนานาที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังเหตุการณ์วันนั้นไม่ต้องพูดออกไปเลยนั่นแหละแล้วก็ร้องไปเลย
อ๋อแล้วเพื่อนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยอันนี้แม่งเจ๋งดีว่ะเราไม่จำเป็นต้องทำเพลงที่มีคนฟังแล้วรู้จักหรือเข้าใจ
ชอบชอบชอบอ่า อืม อืม
เอาอย่างเงี้ยไปมัน catchy ดี
อ่า
ก็ ก็กลายเป็นเพลงนั้นออกมา
ใช่
อืม
แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็แค่แบบ
ไม่ได้คาด
กูอยากทำเฉยๆ
อืม
แล้วมันไปโป้งป้างตรงใครแชร์มึงรู้ไหมมึงพอจะจับได้ไหมว่า
จับไม่ได้แต่รู้สึกว่าวันที่เริ่มบูมขึ้นมาวันนั้นน่ะมันมีเวอร์ชัน dance มา
อ๋อมีรีมิกซ์ใช่ไหมรีมิกซ์
เวอร์ชัน ใช่มันจะเป็นเวอร์ชันจิกจิก
อ่าฮะ
อ๋อ
เจาะจิกจิกจิกเจาะขึ้นมาพอวันนั้นเฮียเอ้ยเพลงกูมาแล้วใช่ไหมตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 200,000
200,000
อ่า
200,000
ตอนนั้นผ่านไปกี่เดือนแล้วหลังจากที่เราอัพคลิปไป
อ่าฮะ
3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์
ไอ้เหี้ยโคตรไว
ว้าว เฮ้ย200,000ก็ไม่น้อยนะ
เหี้ยไวมากเลยไม่ไอ้เรื่องน้อยไม่น้อยไม่เท่าไหร่แต่
ไม่ประมาณนั้น
เออ
2-3 อาทิตย์แล้วมึงเริ่มตีวิวขึ้นมานี่คือไอ้เหี้ยมึงสุดยอดเลยนะ
ใช่
เออ
ต่อมาเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตมึงขนาดไหน
ก็เปลี่ยนชนิดที่ว่าจากงานน้อยๆก็ถึงจุดที่ยังโอมโทรหา production
อ้าว
เชดยังโอมเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
นางเลยอย่างยังโอมว่าเดี๋ยวว่าถ่าย MV กันนะ
รอแล้วรอ
แต่ไม่ใช่อย่างนี้คือผมอะไม่ได้เป็นคนฟังแต่เขามาเล่าให้ฟังประมาณนี้ประมาณว่าเขาโทรมาแล้วก็ชวนไป feat นั่นแหละ
เอ้ย เออเออ อ่า อ่าแล้ว
อ่าโอเคโอเค
แล้วหลังจากนั้นก็
มึงได้ feat กับเขาใช่ไหม
feat กับใช่พี่กวินด้วย
มีกวินด้วย
ใช่มีกวินมี
อ๋อ
แต่กูชอบเพลงนั้นนะ
feat
บวบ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 รับรับปปจปสัมปุย
เจ๋ง
ต่อแล้วหลังจากบวบก็ดังขึ้นมาอีก
อืม
ดังขึ้นอีก
เออ
อืม
เริ่มมีคนตามแล้วก็งาน
อืมอืมอืม
อืม
พากย์ก็มาช่วงที่ผมก็ได้เข้าไปทำหลายๆงานขึ้นพอดี
อ๋อก็คือว่าจริงๆแล้วก่อนจะเพลงเนี่ยพากย์ไหม
โอเค
พากย์อยู่แล้ว
อ๋อพากย์อยู่แล้วแล้ว
อาชีพหลักผมเป็นนักพากย์อิสระ
เข้าไปได้ยังไง
ผมเข้าไปตามวงการพากย์ปกติไม่มีการเอาศิลปินหรืออะไรมาพากย์
อืม
อ่าอ่าอ่า
ผมเข้าไปในนามก๊อฟนี่แหละเข้าไปในชื่อของผมอะตอน
เออเออ ใครชวนเข้าไป
อืม
นั้นเป็นรุ่นพี่ครับรุ่นพี่ที่สอนผมพากย์ฝึกพากย์อะไรด้วยกัน
อืม
อ๋อครับ
ช่วงนั้นอายุประมาณ18 ยังไม่จบม.6
โอ
เลย้
ยังไม่จบม .6
โอ้
ยังไม่จบม.6
เลยแต่
เลย
เฟี้ยวว่ะ
เพื่อนรุ่นพี่มึงเนี่ยคือเขาเหมือนกับเป็น
เขา
อ่าฮะ
คนในวงการอยู่แล้ว
ทำใช่เขาทำข้างในอยู่แล้วประเด็นตรงนั้นอ่ะเขาขาดคนแล้วผมก็ไป
อืม อืมอืมอืม
cast ตามระบบที่มันควรจะเป็นนั่นแหละเข้าไป cast เข้าทีมปกติไม่มี
อ่าอ่าอ่าเราไม่มี
connection ไม่มีเส้นอะไรทั้งนั้นอ่ะเขาชอบ
เส้นไม่มี connection อะไรนั้นอ่า อ่าเขาชอบ
แล้วก็ได้เข้าไปทำ
โอเค
อืม
ตามนั้นแล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเป็นซีรีส์อินเดีย
งานแรกๆนี่ใครพากย์เรื่องอะไร ซีรีส์อินเดีย
ช่อง8ช่อง3
อันนี้เจ้า
อืม
โอ้ขนาดนั้นเลย
กูอยากรู้มากอ่ะพอพากย์มาเรื่อยๆเนี่ยแล้วเขาก็แนะนำกันไปถูกไหมฮะ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วคุณก็เลยกระโดดไปพากย์หนังพากย์อะไรไป
ไม่เชิงแนะนำอ่ะผมแสดงตัวเองหมายถึงเอาตัวเองขึ้นเฟซให้แบบรุ่นพี่ได้เห็นเยอะๆ
อ๋อก็คือไปเข้าไป cast ปกติ อ๋อ
พอเขาเห็น น่าสนใจอันนี้หน้าใหม่ลองมา cast กับพี่
อ่าแล้วพอคุณส่งเสียงไปอะไรยังไงหรือว่าเข้าไปอัดเสียงส่งให้เขาเขาก็เลยแบบว่าเออโอเค
ประมาณนั้น เข้าไปอัด ใช่ใช่
อ่าไอ้เหี้ยแล้วถ้าแบบสมมติว่ามึงจะแนะนำให้น้องๆที่แบบเขาอยากพากย์อะให้เขาไปเริ่ม cast ที่ไหนมึงพอจะแนะนำได้ไหม
เริ่ม cast เหรอ
อืม
เออ
เริ่มที่ตัวเองอ่ะต้องอยู่ในจุดที่พากย์ให้เป็นอ่ะ
อ้าว นี่มัน life coach ปะเนี่ยเริ่มตัวเอง
ไม่ มันต้องเริ่มที่ตัวเองจริงเพราะงานตรงนี้มันก็คือเสียงเราพี่มันคือเสียงเราที่จะใช้ไปทำงานอ่ะสิ่งหลักๆที่เราจะใช้ทำงานก็คือเสียงเราเองฉะนั้นฝึกกับตัวเองเยอะๆ
เออเออ เออเออเออ อืม
ให้ dynamic ดีที่สุดให้เป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
ไม่ต้องไปพยายามเหมือนใครมองเขาเป็นไอดอลได้แต่เราให้มีสไตล์ของเราเสียงของเราที่จะจดจำตราตรึง
อืม ชางชีกันดีกว่า
มา Shang-Chi กันเถอะ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ cast ไปตามปกติที่ผมทำงานเลยพี่
แล้วเขาก็เลือกคุณ
ใช่
อ๋อเขาบอกไหมว่าคุณ character เหมือนซีมูเลยหรือว่าเสียงคุณมันได้อยู่คนเดียวที่เหลือเขา cast ไม่ผ่านเลยก็เลยต้องเอามึงโดยจำใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่จำจ่าย
อ่าโอเค
ผ่านจริงๆ approve มาบอกว่า
อือฮึ
best casting
โอ้โห
อันนี้คือถามหน่อยว่าอันนี้คือแอปปุ๊บมาจากทางเมืองนอกเลยใช่ไหมดิสนีย์
ใช่
ใช่ใช่
เลย
ใช่ทางดิสนีย์โดยตรง
ดิสนีย์มัน ดิสนีย์ strict มากดิสนีย์ strict
อืม
strict กับเรื่องเสียงมาก
มากเรื่องนี้ อ่ะคุณเล่าความสนุกตอนที่คุณไป cast หรือคุณได้งานอะไรเงี้ยให้ฟังหน่อย
คือตอนประกาศ Shang-Chi เลยแล้วกัน
เออเออเออ
ผมโคตรชอบเขาเลย
อ่าฮะ
เออเออเออ
ซือมู่หลิวเนี่ย
ทำไมอ่ะคุณดูคิมคอมมิเนียนเหรอ
อ่าฮะ
ดู
อ๋อ
อ่
โอเค
รู้ก่อนว่าเป็นเขาแล้วก็ค่อยไปตามงาน
า
เออเขาก็เล่นน่ารักดีนะ เขาเป็น daddy อ่ะทรงพี่อ้ำนี่แหละ
อ่า ฮะ
ทรงแบบความอบอุ่นนั้นอ่ะ
โอป้าอย่างเงี้ยเหรอ
โอป้า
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 เออ
เฮียกู daddy ตรงไหนอ้าวมาต่อต่อ
คือเขามีความแบบน่ารักลูกเล่นในสีหน้าท่าทาง
อ๋อ
แล้ว ก็ตั้งเป้ากับตัวเองว่าเออปีเนี้ยถ้ามีโอกาสได้
อือฮึ
cast อ่ะ
จะ cast เอาไว้
จะตั้งใจ
เดี๋ยวนะมึงตั้งแต่ตอนที่เขาประกาศเลยเหรอเฮียโคตร
อืม
เป็นปีเลยนะใช่
เจ๋งเลยว่ะ
ใช่ตั้งแต่ช่วง
ป่ะเป็นปีก่อนที่เขาจะมา
ใช
ท้ายๆปีแล้วเลยมั้ง
่
อ่าฮะ
แล้วมึงก็เลยจะวิ่งเข้าไปเลยพอมี
อืม
ก็ไม่ได้วิ่งอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอกาส
อืม
เหมือนด้วยความที่
อยู่ในวงการอยู่แล้ว
ใช่อยู่ในวงการอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะเอาตัวไปเสนอขึ้นเอ้ยพี่ผมอยากแค่พากย์
อืม
เออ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 
Shang-Chi ผมขอ cast ได้ไหม
เออเออเออ
แต่เหมือนจังหวะมันมาลงที่ผมพอดีแล้วเนื้อเสียงกับผมมันก็
โอเค character เดียวกัน
เดียวกัน
อ่าโอเคแล้วเป็นไงทำงานกับทีม
อืม
เจาะ
เดิมๆหรือเป็นทีม
อ๋อ
ของทางดิสนีย์
อ๋อเป็นผู้กำกับคนเดิมกับที่ผมได้เริ่มเข้ามาทำงานดิสนีย์แรก
อืมดิสนีย์แรกๆนี่คุณทำอะไร
อืม
ๆฮันโซโล
ฮันโซโลอ๋อโซโล
ครับหนังเจ๊งอะฮะ
ทำ
เฮ้ย
อื
มันก็ด
มอีืมพูดซะ
คุณ เศร้าเศร้า <laughs> ไม่ต้องทำหน้าโซโลขนาดนั้นก็ได้
ไม่พระเป็นใครฮันโซโลพระเป็นใคร
ดอยยาม
<laughs> อ๋อไปถึงมึงภาพเป็นรอย
ยามใช่
ยาม
แค่นั้นเหรอ
ตัวซีนเดียวเลยดอยยามที่โซโลกำลังหนีแล้วไอ้นี่ก็มาขวางอ่ะแล้วก็โดนชนเหลือแต่หัว
อ๋ออ๋อต้นเรื่อง
ต้นเรื่อง นึกออกปะ
อ่า
เปิดเรื่องมาเลยใช่ป่ะ
นึกออกปะ ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยแค่นี้เหรอแล้ว
อ่า
แค่นั้นเลย
มึงพากว่าอะไรแอะ
ไม่ ที่นี่เป็นพื้นที่หวงห้ามหยุดเดี๋ยวนี้คุณต้องปฏิบัติตาม
<laughs>
กฎของเรา
อ่ะไหนๆก็ถามถึงตรงนี้แล้ว
อืม
ถามถึงคนสิ่งที่คนเขาอยากรู้เลยเงินเป็นไง
เห็นดี
อ๋อโอเคจบ
จบเลย
ห้าหลักห้าหลัก
<laughs> เงิน ห้าหลัก
เอางี้ต้องถามเพิ่มเติมนี้ไอ้ห้าหลักที่ว่าเนี่ย
ไอ้ที่ได้อยากรู้แล้วเว้ย
อันนี้คือคิดจากทั้งหมดงานสมมติเราทำงาน3 วันก็คือห้าหลักนี้เลยหรือว่า
คือเขาให้เป็นรายวันหรือให้เป็นตัวละคร
เป็นรายวัน
เขาให้เป็นเรื่อง
เป็นเรื่อง
อ๋อ
ใช่จบปิดโปรเจกต์หนึ่งล็
โอเค
เอาตังค์ไป
อตนี้เอาตังค์ไปห้าหลัก
อ๋อ
เฮ้ยถ้างั้นงาน Shang-Chi ก็น่าจะไม่น้อยนะ
เพราะคุณพากเกือบจะทั้งเรื่อง <laughs> ใช่ไหมโอ้โอเคโอเคโอเค
โอเค โอเคเขาส่งซิกมาแต่ผมไม่บอกอ่ะ
คุณด้ามีคำถามเลยน้อง
ก็เมื่อกี้เราถามเรื่องของงาน Shang-Chi ไปแล้วใช่ปะถามนี้ดีกว่าว่านอกเหนือจากงาน Shang-Chi แล้วมีงานไหนที่ภูมิใจเป็นพิเศษไหม
Jurassic World Fallen Kingdom
เย้มึงพาก Jurassic World เหรอพากเป็นใครวะ
เออเหรอ
แฟรงคิน
แฟรงกินใครวะ
ไอแว่นกลัว
อ๋อไอ้นั่นไง
ไดโนเสาร์
อ๋อ
จัสติสสมิธ
ชื่ออะไรวะ เออจาติสมิธ
อ๋อชาติสมิธ
นี่ไง T-Rex แง่เลย T-Rex T-Rex T-Rex
ทีเล็กไอ้จูราสสิ
เออ
ก
dialogue
ภาคยังไงวะทีเล็ก
ได้หรอก
ไม่ T-Rex T-Rex แง่คลา T-Rex T-Rex แน่เลย
อ๋อ
อ๋อ
ในซีนโอ้มีคนจำได้
เออ
โอ้ย
คือส่วนตัวพี่แม่งไม่ได้ดูหนังภาคไง
ใช่ปกติปกติเลยเป็นเรื่องปกติ
เออ
เหรอ
ใช่
อ่าฮะเดี๋ยวเอางี้ถามอย่างนี้เราเป็นคนพากย์หนังไทย
อ่ะ
ใช่
พากย์หนังเป็นภาษาไทยแต่เวลาดูหนังดูหนังแบบไหน
อืม ดูพากย์ไทยเหมือนกัน
พากย์ไทยเหมือนกัน
ใช่
อ้าวเหี้ย
เป็นคนอ่านซับไม่ทัน
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมึงมีปัญหาการอ่านเหรอ
เออ
ใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยมึงเป็นโรคดาราเลยเนี่ย
มีปัญหาการอ่านแต่เวลาอ่านบทคล่องงงไหม
เออ เออ
ไม่งง
คือเวลาพากย์อะคล่องแต่เวลาอ่านซับอ่านไม่ทัน
อ่าฮะ อืม
ไม่เพราะว่าซับมันขึ้นแล้วมันหายไงแต่
อืม
ใช่
บทมันอยู่ในมือมึงไง
อืมเรากรอกตาก่อนได้
เออ เอ
หรือมันเป็นคำสาปหรือเปล่าวะเวลาคนทำงานในด้านนี้มันเป็นเพราะว่า
อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่ามาสาบสิ
ไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
พูดยังไงดีวะมันจะพูดเป็นคำสาปไม่ได้หรอกเป็นความคุ้นชินอะไรบางอย่างหรือเปล่าเวลาแบบหรือเพราะอย่างนี้ไหมเป็นไปได้ไหมว่าแบบเราอ่ะนั่งอ่าน dialogue เว้ยวันๆนั่งอ่าน dialogue นั่งอ่าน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 เสร็จแล้วมานั่งพูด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 เสร็จบางทีจะให้เราเวลาไปดูหนัง
เราอยู่กับมันเยอะ เพื่ออ่าน
เพื่ออ่านอีกทีนึง
ก็ไม่เอาละ
ก็แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบไม่เอาดีกว่าเหนื่อย
ก็เข้าใจ
อืม
อย่างนั้นได้ไหม
นั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นเกมอ่ะผมยังพอไปกับมันได้
แค่
พอไปกับมัน
อ๋อหมายถึงว่า
อ่านซับ
ไม่ถึง
เล่นเกมอ่านซับ
แล้วก็แปลออกได้ใช่
อ่าโอเค
พี่ครับถ้าอยากพากย์หนังต้องผ่านการ
เอาแล้ว
train อะไรบ้างอ่ะคุณเล่าให้ฟังหน่อย
เราต้องพูดภาษาไทยให้คล่องพูดนะพูด
อืมอืมอืม
อือฮึ
ก็คือไม่ใช่เห็นบทแล้วเราจะต้องอ่านแบบบัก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 ให้ dynamic ทุกคำมันเท่ากัน
อ่าอ่า
ก็คือให้เห็นตัวอักษรปุ๊บแล้วก็จับหน้าตัวละครได้แล้วก็พูดออกมาให้มันดูธรรมชาติอ่ะอันนั้นคือจุดที่เราน่าจะพอพร้อมพากย์ได้แล้ว
อืม ตอนที่มึงรุ่นพี่เขาสอนมึงนี่เขาให้พากย์อะไรพากย์หนังจีนเหรอ
ผมมาเลือกจะพากย์หนังจีนเอง คือฝึกพากย์มันมีหลายหลาย way มากพี่สมัยผมฝึกอ่ะมันก็จะมีแอนิเมะญี่ปุ่นเยอะแยะถมเถ
อืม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  อืมอืมอืม
ผมไม่อยากไป way นั้นผมอยากไป way หนัง
อืม
ที่ผมฝึกบ่อยๆเลยนะ
อืม
Doctor Strange อ่ะผมฝึกโคตรบ่อยเลย
อ๋อคือพากย์
ใช่
อืม
เป็น Doctor Strange
ทุกตัว
คือพากย์ไปทุกตัว
ผมพากย์ไปทุกตัวเลย เรื่องไหนมีพากย์ไทยผมก็เอามาใส่ตัวเองหมดอ่ะหมายถึงพูด
อืม อื
อืม
ม
ตามพากย์ตาม พูดยังไงก็ได้ให้มันดูกูพร้อมที่สุดอ่ะเก็บประสบการณ์
แรงบันดาลใจมึงมาจากไหนวะ
แรงบันดาลใจเหรอ
ไม่ถึงว่าทำไมอยู่ดีๆเด็กคนหนึ่งแม่งกระโดดไปพากย์เออมันเกิดจากอะไรอันนี้กูไม่รู้อยากรู้
อยากเป็นนักพากย์ ผมก็ชอบหลายอย่างเมื่อก่อน
เด็กๆอ่ะเออเด็กๆชอบอะไร
ใช่เด็กๆเลย ก็ชอบ cast เกมก่อนชอบ
อ
cast เกม
อ๋อโอ่เค
าก็เป็นยุคสมัยอะเนาะ
แล้วก็ เป็นยุคที่อยากไปทำคลิป
เป็นยุคอย่าทำคลิป
อยากไปทำคลิปเหมือนพวกพี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
สมัยนั้นทิ้ง
อืม
way ทำคลิปไป cast เกมต่อ
อืม
cast เกมกับพากย์เอา
อืม
cutscene มาพากย์ฝึก
อืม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 
อืม
ฝึกไปฝึกมาเออชอบพากย์ทิ้ง cast เกม
อ๋อโอเคโอเคมันมี
อืม
process ของการเข้าใจตัวเองผ่านกระบวนการทำ
ใช่
อ่าโอเค
ใช่ เหมือนช่วงมปลายก็จะมีไปติวเรียนทหาร
อืม เอาไปเตรียมทหาร
ใช่
อ่
อืม
สอบไม่ติดอ่ะตัดทิ้ง
า แต่ก็คือต้อง
อืม
ไปเหมือนกับว่า step in เข้าไปอยู่ในส่วนนั้นก่อน
ใช่ step แบบ
แล้วเราค่อย
ถลำลึกถึงขั้นนั่งสอบแล้วอะ
แล้วสุดท้ายก็
ไม่เอา
ไม่เอาเพราะว่าไม่ติดด้วย
เพราะว่าไม่ติดด้วย ถ้าติดก็จะไม่เอา
ตอนนั้นเลือกเหล่าอะไร
ตอนนั้นผมสอบอากาศกับบก
อ่า
แต่ว่าทุกๆกระบวนการทุกๆ process ที่ผมตัดทิ้งอ่ะ ผมมามองตัวเองว่าผมยังไม่เคยทิ้งการพากย์แม้แต่ครั้งเดียว
อื
อื
มก็เลยทำให้งานพากย์กลายเป็นเหมือนกับ
ม
number one ในใจมาตั้งแต่ตอนที่เราพยายามที่จะเหมือนวิ่งไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะเราจะใกล้จะเรียนจบแล้วถูกไหมเรียนคณะ
ครับครับนิเทศ
อ๋อนิเทศมึงตกหลุมนิเทศเพราะว่า
ครับ
VRZO ว่ะ
ไม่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 
เออเพราะมีหลายคนที่เป็นลูกน้องกูตกหลุมนิเทศเพราะ VRZO แล้วหันมาแค้นกู
อ๋อไม่ใช่ ผมไม่ได้ตกหลุมนิเทศเพราะ VRZO
เออ
ผมไป way วิทยุ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้กะไปถ่าย
เสียง
ใช่
อ๋อโอ
อ๋อ
แนววิทยุไม่ก็แนว
เค
broadcast แนวแบบซิทคอมละคร
อ่าโอเค
ซีรีส์ประมาณนั้น
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ผมอยากถามว่าคุณจะเรียนจบมาเนี่ยคุณมี goals ในการที่จะทำงานในอนาคตเนี่ยอีก3-4 ปีข้างหน้าคุณอยากจะทำอะไร
อยากทำอะไรอ่ะไม่ได้ตั้งไว้ครับ
ไม่ได้ตั้งไว้เนาะ
ไม่ได้ตั้ง
ก็คือแต่ยังไงคือเก็บเงินจากการพากย์เนี่ย
อืม
ใช่
keep continue ไปเรื่อยๆ
keep continue ไปเรื่อยๆเก็บ มีรถมีบ้าน
ตามสไตล์ American Dream ไม่ใช่นั่น
ตามสไตล์ใช่
Thailand Dream
Thailand Dream หรือเปล่า
ไม่ได้
แล้วก็ไปทำ production กับเพื่อนต่อนั่นแหละเพื่อนก็ทำ production house กันแล้ว
อืม
ก็คือไอ้แก๊งนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่มันเก่งมากเลยนะอันนี้ชื่นชมจากใจ
ใช่ <laughs> อันนี้ยอมรับเพื่อนมากเลย
เท่าที่ฟังมาเนี่ย
อืม
สิ่งที่ได้จากน้องเนี่ยคือเรื่องของถ้าสมมติคุณอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะมี passion หรือมีความชอบกับอะไรคุณจะไป
ทำแม่งเลยเถอะ
คุณจะมาแบบ
อืม
เอ็งแง อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณต้อง
คุณพ่อ กำมันไว้ให้แน่นๆอย่าให้หลุดมือ
เดี๋ยวกูขอมือคืน <laughs> นั่นไม่ใช่กรรมนั่นชัก ก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนไปลองทำดูเนาะถ้าอยากทำอะไรให้ลองทำเลยนะครับมีน้องถามมาอ่ะอยากจะไหนๆเขาก็มาแล้วเขาบอกว่ารู้ได้ไงว่าพร้อมสำหรับการพากย์เอาจริง
อืม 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 อ่า หรือต้องไป test ก่อน
มันไม่ได้อยู่ที่เราว่าเราพร้อมไหมอ่ะ
มันอยู่ที่เขา
มันอยู่ที่คนมองว่าเราพอได้ไหม
อืม เออ
แบบส่วนใหญ่รุ่นพี่ในช่วงเนี้ยที่น้องรุ่นใหม่ได้ขึ้นมาเขาจะฟังแล้วแบบน้องคนเนี้ยพอไปได้
อืม
เออ
มันน่าเอามาเหลาน่าเอามาเจียระไนประมาณนั้น
เออ
มันโอกาสน้อยมากเลยอะกับการที่จะขึ้นมาเป็นที่ยอมรับอะยากนะ
อ่ะ
เข้าใจ
เอาจริงๆไอ้ของพวกเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีแบบทดสอบไหมหรือว่ามันมีเหมือนกับการแบบ list เอาไว้ไหมว่าโอเคสมมติว่าสมมติถึงจุดหนึ่งเราไปเป็นอาจารย์หรือไปเป็นคนที่แบบคุมเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะต้องมีการดู list ไหมว่าโอเคคนแบบเนี้ยคุณลักษณะอะไรของคนที่เป็นนักพากย์ที่ดีอะไรที่มันควรจะมีอะไรควรจะมีอ่ะมันจะมีการดูแบบนี้ไหม
อ่า พี่ด้าเขาบอกว่าอยากได้
อ่า
key ของการเป็นนักพากย์ที่ดีสำหรับเรา
อ่าฮะ
อะไรคือ key ของมัน
อีโก้อะ อีโก้อะน้อยที่น้อยน้อยได้แค่ไหนก็ยิ่งดี
อ๋อ อีโก้น้อยแค่ไหนยิ่งดี
อ่ะก็หลีลงไป
ใช่
โอเค
ถูกไหมฮะ
มาหมายถึงแบบเอาอีโก้ทุกอย่างความอะไรก็ตามที่มองว่ามันเป็นอีโก้เก็บไว้ลิ้นชักที่บ้านแล้วก็ไปทำงาน
อ่าฮะ อืม
อื
แล้วก็
อืม
ม
ทุกๆอย่างเวลามีคนติเตียนอะไรมาวางมันทุกอย่างเปิดหูให้เยอะๆ
อืม
อืม
เปิดหูแล้วก็มามองจุดตรงนั้นว่าเขาพูดจริงๆแก่นแท้ของการดุ
อืม
โดนด่าเนี่ย
การโดนด่าตรงนั้นอ่ะเพราะเขาอยากให้งานออกมาดีหรือว่าเขา
อืม
อืม
อยากจะโจมตีไม่ให้เราไปต่อ
อืม
message หลักๆมันแค่มันต้องฟังเยอะๆแล้วก็อย่าเพิ่งยอมแพ้งานนักพากย์แม่งต้องทน
อืม
แสดงว่าเราเจอมาก็คือคนคุมเสียงเราเจอมาหลายแบบแล้วแหละพูดง่ายทั้ง
หลายแบบอะ
เข้มงวดทั้งแบบ
เคยแบบน้ำตาเล็ดไหม
ทั้งคนยิ้ม
ชิว
น้ำตาเล็ดเหรอไม่ผมไม่ค่อยน้ำตาเล็ดหน้างานผมจะเก็บไปอยู่คนเดียวในรถ
ไปร้องไห้ที่บ้าน
ใช่ไม่ใครเห็นด้วย
<laughs> นั่งคิด
ๆเออ
อ่ะผมชอบเมื่อกี้นะประเด็นคืออย่างนี้ผมอ่ะรู้สึกว่าคนทุกคนแม่งจะเข้าใจคำว่าอีโก้คนละช่วงเวลากัน
อืม อือฮึ
คือบางคนมารู้เรื่องตอนแก่บางคนมารู้ตั้งแต่แบบอย่างอายุเท่าเราอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนตัวมองว่าจากที่ประสบการณ์ที่เราเจอคนมาเนี่ยอีโก้เนี่ยสูงสุดตอนเด็กพอเรารู้สึกว่าเราอยากจะ preserve ความเป็นตัวเองอะ
อืม
เราก็เลยต้องการที่จะสร้างเหมือน barrier บางอย่างถ้าสมมติว่าไอเดียในการเป็นเรามันถูกหนุน
ครับ
โดยแบบชื่อเสียงโดย
ครอบครัว
คำเยินยอต่างๆอีโก้เราก็ยิ่งจะแข็งใช่ถูกต้องแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนมันบางทีคนเขาพูดเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยกว่าอายุมากกว่าบางทีเขาพูดเข้ามาบางทีเราไม่ค่อยฟัง
เก็บ เพิ่มพูนใช่ กระทบหมดอ่ะ
อยากให้ทุกคนเห็นภาพตัวเองนะว่าไม่มีใครหรอกครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วจะไม่หงุดหงิด
ใช่
คุณดู ลุงตู่เป็นตัวอย่างนะก็ฝากให้หน่อยน้องมาวินนี่เขาอยากรู้มากเลยว่าคุณไปลงเสียงไปเสนอตัวหรือว่าไป
ครับ อ่า
casting กันที่ไหนมีแบบว่าเขาเปิดทั่วไปหรือว่าต้องแบบไปเช็คในเว็บหรืออะไรอย่างงี้ไหม
หรือ อืม
ไม่มีแต่เดี๋ยวผู้กำกับเสียงพากย์เขาจะออกมาตามหา
เย็ด
ช่วงนี้มันจะอยู่ในช่วงที่ผู้กำกับเสียงอ่ะอยากได้เสียงสดใหม่แล้วก็มาตามหาเลย
อืม
อ่า
อยากได้เสียงเด็กผู้ชายอายุไม่เกินเท่านี้
อืม
อ่า
น้ำเสียงประมาณนี้ลองส่งตัวอย่างมาหน่อย
อืม
ช่วงนี้ยุคนี้เป็นแบบนี้เลยฮะแบบ
อ
อืม
ติดต่อหา
ืม
หรือไม่ก็ถ้าเขายังไม่ตามหาก็ไปฝากเสียงไว้ได้เลยถ้าเขาชอบเผื่อเขาเรียก
ถ้างั้นปกติแล้วอะถ้าเกิดเป็นการฝากเสียงเนี่ยคือฝากเสียงทางก็คืออาจจะมี Facebook Group อะไรอย่างงี้ป่ะ
อัพ Google Drive ไว้แล้วก็ส่งลิงก์ให้เขา
อ๋อเหรอ
ซึ่ง
ตัดเป็นแบบเหมื
เป็นท่อนๆไว้
อน reel อะ
อ่าฮะ
เนี่ยพี่ได้ไปพากย์ได้นะเสียงหนังโป๊ <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่น่าจะเผ็ด
อ๋อ เผ็ดเผ็ด
ไอ้เราเผ็ดมึงสุดท้ายแล้วกูอยากถามมึงมากมึงอยากพากย์ใคร3คนแบบในชีวิตเนี้ยไอ้เหี้ยกูอยากพากย์แบบไอ้เหี้ยอิ่มอ่ะให้เวลาคิดให้เวลาคิด
อืมฮึ อืม
โอเค
อ่ะ
ขอนึกก่อนนะ
พี่ดูแมวพี่ไป
ผมอยากพากย์กาฟิล
เอาจริงเหรอ
อยากพากย์กาฟิล
นึกออกแล้ว
จริงนะ
ไหนลอง dynamic มาสิกาฟิล
จอดไม่นะจอดไม่โอ้ให้ตายเถอะเป็นวันที่แสนน่าเบื่ออีกวัน
ได้
เออว่ะอันนี้ได้เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
ได้ได้กูหลับตาคิดอยู่ กูหลับตาคิดถึงหน้าไอ้เหี้ยกาฟิลกาฟิลอิ่มแล้วกาฟิลอิ่มแล้วทำไง
อ่ะ
ง่วงจังฉันนอนก่อนนะฝากดูโอดี้ต่อด้วยโอ้
อ่ะ
อันนี้กาฟิลอิ่มแล้ว
แต่มันก็ไม่ใช่จุดสูงสุดว่ะ
เออ
มีอีกไหมมีอีกไหม
อ่ะแต่เดี๋ยวเตรียมตัวไว้ก่อนนะกาฟิลเตรียมตัวไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีกาฟิลให้พากนะ
เฮ้ยเย็ดเด้
เออ
อเอาอะ
ไอ้นี่ไงคิดแพด
อ๋อคริสแพทพากย์เป็นกาฟิลเฮ้ย character คุณได้อยู่นะคริสแพทเนี่ย
เออเป็นกาฟิล
คริสแพทมีคนพากย์อยู่แล้วมี
เออ
อ้าวเหรอ
เสียงประจำอยู่แล้ว
โถ่เอ้ย
โอเค ว่า
โอเคกูให้มึงอีกคนอีก2คน
พูดถึงไซอิ๋วเย็ดเด้
อยากพากย์ใครอยู่วะ
อยากพากย์หงอคง
อ่ะมากูหลับตาได้เหี้ย
อ้าวอ่ะลองสิลองสิ
ใครบางอาจมาเดินอยู่บนหลังข้าเนี่ย
เออได้อยู่นะ
ท่านไม่รู้แล้วว่าข้าเป็นใครข้าคือฉีเทียนต้าเซิงผู้ไปบุกสวรรค์มาเมื่อ500 ปีก่อนท่านถือดียังไงมาเดินบนหลังข้า
เออโอเคมึงอ่านมาใช่ไหม
ไม่ผมโดนเพิ่งนึก
เอ้ยได้ เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
อ่ะ เหลืออีกหนึ่งคนเหลือหนึ่งคน
อ่ะอีกอันหนึ่งที่ความฝันสูงสุดที่อยากพากย์
อ่าฮะ อืม
มาสค์ไรเดอร์สักตัวหนึ่ง
เย
อ็
ดื
ม
มึงกูขอให้มึงสมหวังเพราะกูอยากได้อะไรพิเศษพิเศษจากมาไรเดอร์เพราะกูเป็นแฟนคลับฮิเดกิอันโนะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ตื้อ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 
ในอนาคต ถ้าได้ฮอนโกไทเคชิเวอร์ชัน reboot อย่างงี้ผมจะทำให้ดีเนี่ยทรงผมนี่ผม
ไว้รอแล้วไว้รอแล้ว
ขี้เกียจ
ลองพากย์สักนิดนึงได้ไหม
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เจอขบวนการซ็อกเกอร์
เจอกระบวนการช็อกเกอร์เหรอ
เจอช็อกเกอร์ลงไปในถ้ำเดินลงไปเจอคิงดาร์กเลยแล้วก็ช็อก
คิงดักมาเลยอย่าเอาแต่นอนมาสู้กันข้างนอกนี่มา
เฮ้ยเฮีย dynamic เสียงมึงอะใกล้กันนะแต่แบบเนื้อเสียงอะพอเป็น
อืม
character อะเออว่ะกู
ทำให้นึกถึงเหรอ
มันทำให้นึกถึงเพราะเด็กๆกูก็ดูคาเมนไรเดอร์
ก็สำเนียงประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วก็ยังไงขอบคุณก๊อฟมากนะ
นะ ครับ
เธอเดินเข้ามาและบอกว่า เดี๋ยว โว้ย